ประมาณค่ะปีนี้มาแปดสิบค่ะถึงแปดสิบกับวัยแปดสิบที่เราได้รับมาก็ก็ยังไม่รู้จะถึงเก้าถึงเก้าสิบว่าเปล่าก็ก็แปดสิบก็ยังดีค่ะประมา จากความสำเร็จต่างๆงานอา마เยอะขึ้นใช่ไหมค่ะค่ะงานเยอะขึ้นดูแลกันยังไงบ้างาสำหรับ<ก>ทีม,ท,มทีมที่ดูแลอามาทีมที่ดูแลก็คือลูกๆหล,ล,ลานๆนะคะเขาก็ดูแลให้จีหางานให้บ้างเป็นเป็นเป็น,เป,นเป็นผู้จัดการให้บ้างบางทีไปต่างประเทศเขาก็เอาลูกๆหล,ลานๆเนีน่ย <ๆ S 1> ไปเราก็ให้ค่าเดินทางเขาค่าตัวเขาหน่อยอามาให้ด้วยให้ด้วยเพราะว่า เขาก็เสียเวลาไปกับเราเนอะเราก็ให้เขาเป็นวันไปทุกคนก็ดีโอเคค่ะอรมัดพิจารณาการรับงารเงนไหมสำหรับโดยมากหลานค่ะหลานเป็นคนจัดการดูเขาก็จะดูว่างานเนี้ยมีได้ไปที่ไหนทําอะไรแล้วก็ได้เท่าไหร่ที่สําคัญ มีจากัดไหมครับว่างานแบบนี้ทําได้แบบนี้ทําไม่ได้บอกกับคุณหลานไห้ก็บางงานนะคะัเราก็จะบอกว่าถ้าสมมติว่าถ้าเป็นงานแบบแบบแบบอย่างเป็นยาหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องต้องบอกเขาด้วยว่าเออมันมีเอายอมาเปล่า มีอะไรหรือเปล่าแล้วก็เรากินเข้าไปต้องให้อาม่าเป็นคนพิสูจน์ก่อนอย่างครีมบำรุงอะไรเงี้ยเราก็ต้องให้เราใช้ก่อน,นอก่อนที่เราจะบอกคนอื่นได้ไม่ใช่เราไม่ไม่ไม่ได้ใช้แต่ไปบอกคนอื่นเขาเราก็ไม่รู้อีกกิดคนอื่นเ็าใช้แล้วเป็นอะไรแสดงว่าที่ผ่านมามีเข้ามาเยอะใช่ไหมครับใช่เยอะค่ะแล้วมาปฏิเสธเขาไปยังไม่ได้ปฏิเสธเลยเราแต่ก็คือต้อง <c oughs> ต้องทดลองก่อน ค่ะถ้าทำําหเป็นพวกครีมพวกอะไรพวกนี้พวกเครื่องบํารุงนะยาเยอะก็เราก็ต้องต้องต้องได้รับผ่านเราอนเพราะไม่งั้นเราเราไม่ได้ใช้แต่เราไปบอกคนอื่นเขาแล้วคนอื่นเขาใช้แล้วเกิดเขาเกิดเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ยมันก็เสียทั้งเราเสียทั้งเจ้าของทุกท่าอหัวนาเราระวังเรามัระวังเกี่ยวกับการรับงานด้ยก็ดูแลดูเหมือนกันบอกหลานค่ะบอกว่าบางอย่างที่เรารับได้เราก็รับ ถ้าอันไหนที่มันรับไม่ได้เราก็ดูเข้าไปก่อดการละการเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพกับอาม่าเป็นไงบ้างสุขภาพเลยค่ะในวัยแปวัยแปก็ก็เรื่องเขาเขาก็ดูแลให้อคอยฉีดเข่าให้ไม่ให้ปวดแต่มีปัญหาคือหลังกระดูกหลังสุดอยู่ค่ะตอนนี้ก็แคลเซียมมันไปเกาะกระดูกแล้วก็ทําให้ขาชาแต่แตา,าแก่็<ๆ>ก็เราสู้นะคะใจสู้ ออกกาลังกายประจาหรือไมครับออกกาลังกายก็มีนานๆทีค่ะคือออกไปเดินบางทีลูกก็พาไปเดินแถวสวนลงร 9, <ม>๊อก้าแต่กําลังกายเยอะๆไม่ออกไม่ได้เพราะว่ามันจะเกี่ยวกับกระดูกต้องระวังหน่อนไหมคะมีเรื่องของฝุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะกัาฝ<ม>ุ่นก็ถ้าฝุ่นเยอะๆบางทีเราก็ไม่ออกจากบ้านไป<ม>อยู่แต่นในบ้านแต่ลูกก็บอกว่าแม่อย่าเราไปเจอเท่าเดินนาะถ้าจะเดินก็ใส่แมสเอา เออเอาไวขนาดนี้ครับอาหารการกินจํากัดไหมครับว่าอะไรอะไรรับประทานได้อะไรรับประทานไม่ได้อันนี้ตอนนี้ตอนนี้ก็เริ่มแล้วค่ะเพราะว่าหมอบอกว่าอาม่าความหวานเริ่มมาแล้วนะนัอนนี้อาม่าบอกว่าขาหมูชอบมากตอนนี้ตอนนี้รับประทานอย่างไรขาหมูชอบมากมะหว่อ๋อใช่เดี๋ยวนี้ไม่เอาแล้วค่ะคือตัดขาดไปเลยค่ะก็เบาๆไปแล้วไม่เอาแล้วคือก็มองมองไปแล้วก็อันไหน ันไหนที่มันเป็นมันมันเราก็เขี่ยๆหน่อยมันถึงวันที่เราต้องแบบว่าก็คือสิ่งที่เราชอบเลยใช่ไหมใช่ค่ะของหวานนี่เราก็ต้องระวังเพราะเบาหวานหมอาบอกว่าเบาหวานเริ่มมาแล้วนะไอ้นั่นก็มาแล้วนะไอ้นี่ก็มาแล้วนะเอ๊ะทำไมมมากันเยอะจังเลยก็ที่ผ่านไปแล้วก็คือสามเรื่องคลยค่ะอินแอร์ไปแล้วก็มีแล้วมีใหม่ๆเข้ามาส่วนมากจะเป็นของต่างประเทศเป็นของ สิงคโปร์เป็นของมาเลย์นี่เดี๋ยวก็ต้องไปลีนบินไปมาเลย์อีกสองวันเนี่ยอันนี้อันนี้คืองานไม่ใช่รับแล้วใช่ไหมครับรับแล้วใจะเป็ครับแต่จะเป็นความลับอยู่นะครับขางหน้าใช่ไหมคือตัดยาไว้ห้างเปิดห้างเผยแค่ใช่ไหมเขาก็ไม่เป็นไรครับเขาก็บอกไปได้อ๋อได้อันนี้คืองานต่างประเทศครั้งแรกต่างประเทศเป็นภาพยนตร์ใช่ไหมครับเป็นภาพยนตร์ก็มีค่ะทั้งจีนถ่ายไปเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่ยังไม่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 เปิดฉายแล้วอามัดใช้ภาษาเชฟ เขาก็ให้ใช้ภาษาจีนแต่เราพูดไม่เป็นเลยพูดภาษาจีนไม่เป็นเลยก็ใช้จดเอาคือเขาพูดเขาส่งมาแล้วก็ใช้จดจดเป็นภาษาไทยแล้วก็ท่องเอาท่องเป็นภาษาจีนแต่ว่าเป็นภาษาไทยเราเราเรารู้ภาษาไทยของเราแต่ว cool ่าในเรื่องอ่ะบังเอิญก็เล่าได้นะบังเอิญเราก็เล่นเป็นคนอัลไซเมอร์การที่เราเป็นคนอัลไซเมอร์เนี่ย ในหนังมันก็ต้องเหมือลอยการเหมือลอยของเราเนี่ยเราก็จะแวบหนึ่งดูหมดที่เราเขียนไว้เป็นเทคนิคเทคนิคหรอกอ่าใช่เราก็จะคุณพเดมือไปเมือมาเราก็หันมองแป๊บแล้วก็เพราะเราท่องไว้แล้วเนี่ย เราก็พูดได้ตามตามที่เราจัดไปอาานี่คือการลกทํางานต่างประเทศกับโปรดักชันต่างประเทศจริงๆั้งแรกงในชีวยนันสองสองสามประเทศแล้วค่ะจีนมาเลยสิงคโปร์ล้วตอนนี้อ้อามาเป็นความรู้สึกบางั้ง่งลอใช้คําว่ากอินเตอร์ได้นะเขาก็อยากให้ได้เราไปเล่นเราก็เขาเล่นก็เล่นแล้วก็มีเด็ก จีนเด็กสิงคโปร์เด็กอะไรก็มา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 รักเราอะ่ะเด็ๆกๆเนาะคนนั้นก็ซื้อไอ้นี่มาให้คนนั้นก็ซื้อไอ้นั่นมาให้อาม่าคิดถึงบางทีก็ส่งจดหมายส่งไลน์คุยกันตลอดเขาบอกว่ายังไงบอกเพราะว่าประเทศที่อาม่าไปแสดงว่าเขาติดตามจากภาพยนตร,นตรน์ใช่เขาติดตามจากตรงนี้ใช่เขารู้จักเขาติดตามจากตรงนี้เลยเขาเขามาบอกว่าเริ่มอาม่าใช่ค่ะเขาบอกว่า หนังเรื่องนี้ทำให้ทุกคนเนี่ยเกิดความรักผู้สูงอายุ<ม>เกิดความรักอา마<ม>เกิดความรักที่อยากจะไปดูแลทุกประเทศจะพูดถึงจะติดไปติดไปดีมากมใช่ไหมไปต่างประเทศครับค่ะค่ะไม่น่าเชื่อว่าอเมริกาที่เราไปตอนที่ที่เราจะไปออสการ์นะก่อนไปออสการ์คนอเมริกันเขาร้องไห้ ขาดูหนังเรื่องนั้นแล้วเขาร้องไห้ซึ่งเราก็ง,างงเหมือนกันว่าคล้ายๆว่าเขาใช้ชีวิตไม่เหมือนเราแต่จริงๆแล้วใจเหมือนกันการทำานในต่างระทัะต,ตัวอยวูาคะการใช้ชีวิตชีวิตกก็ไม่ค่อยมีอะไรมากค่ะทุกคนก็ดูแลเราเด็กที่นั่นก็จะคอยดูแลอากเป็นอย่างดีเลยแม้กระทั่งเดินเข้าห้องน้ำคนก็จดช่วยกันจูงคนนั้นก็จูงคนนี้ก,ก,ก็ก็เหมือนคนไทย นัเป็นประสบการณ์ใหม่ๆนะครับที่เพิ่มเติมขึ้นมาในในช่วงนี้ค่ะใช่ค่ะอาม่อยากจะบอกอะไรกับลูกๆห,หลานๆบ้างนี่ปีใหม่แล้วค่ะอยากจะอวยพรเลยหลานๆลูกหลานๆว่าก็เขาอวยพรให้ลูกๆหลานๆที่อยู่ในเมืองไทยแล้วก็อยู่ต่างประเทศทุกๆคนมีความสุขความเจริญอย่าเจ็บอย่าจนก็แล้วก็ขอให้กลับไปดูแลผู คุณต,ตาคุณยายฝูงญาติยายเราบ้างอันนั้นคือบุญที่เราจะได้ค่ะแสดงว่าบ้ามีผมว่ามีเพื่อนเพื่อนหรือผู้ใหญ่หลายๆท่านที่รู้สึกว่าถูกทอดทิ้งจากลูกตามันก็จะว่าถูกทอดทิ้งก็ไม่เชิงแต่ว่ามันมีความระยะห่างกันอ้ระยะห่างระยะหใช่ไหมครับเจลานกับเจนามาก็บางคนบางคนห่างไปแล้วใช่ค่ะเราจะรู้สึกได้แลอย่างคออย่าง ไม่ใช่ใครเก็บใจแม้กระทั่งลูกเราเพราะเขาแต่งงานไปเขาก็จะจากเราไปเหมือนจะบลอมมันนั้นแต่เราพยายามอย่าไม่ให้ช่องว่างมันเกิดขึ้นมากถ้าเกิดขึ้นมากเราก็จะห่างเข้าไปเยอะเราต้องพยายามทําตัวเข้าใกล้เขาเว้นระยะไม่ใช่เว้นระยะหห่างเราพยายามอย่าให้เว้นระยะเฮ้ยไม่ใช่เว้นช่องว่างช่องว่างใช่ใช่ใช่เพราะว่าถ้าเราปล่อยเขาก็จะ ห่างเราไปแต่ถ้าเราพยายามหาเขาหาเขามาั่งเราก็อย่าไปจู้จี้เขามากเพียงแต่ว่าเราเขาหาเขาด้วยความรักอย่างหลานเนี่ยเราโตเป็นหนุ่มๆเนี่ยเจอหน้ากันอยู่ในห้างยายกอดน,นะกอดล้วหอมเขาาซึ่งเขาก็โอเคเาทํำมาตั้งแต่ไหนแต่ไรเราก็จกำตามอย่างนี้คือไม่ให้เกิดช่องว่างว่าเออฉันจะเธอห่างกันแล้วนะฉันเราก็ยังรักเขาอยู่แต่ที่สำคัญอย่าทอดทิ้งค่ะอย่าทอดทิ้งโอเคค่ะ